หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคหนึ่งเล่มที่สิบ ตอนขาดลมตะวันตก ภายในห้องหับที่ตกแต่งอย่างเลิศหรูในเขตห้องเสือดาวเจิงเต๋อฮ่องเต้เอนพระวรกายบนตั่งที่เบื้องหน้านั่งไว้ด้วยชายชราเคราขาวผู้หนึ่งดูจากเบ้าตาที่ลึกกลวงแฝงสีสันอันลี้ลับสวมชุดสีขาวใส่หมวกลักษณะพิเศษกลับเป็นอาหงของศาสนาหุยเจี้ยวซึ่งหมายถึงโตอิหม่ามของศาสนาอิสลามชายชรานั้นกล่าวว่ามอฮันมิกเต๋อซึ่งหมายถึงพระศาสดามูฮัมหมัดบอกต่อเหล่าสาวกว่าวันพรุ่งนี้เราจะย้ายภูเขาถมทะเลให้ทั้งหมดชมดูวันรุ่งขึ้นมีคนรุดมามากมายมอฮันมิกเต๋อทรงหันหน้าหาภูเขาสูงร้องเรียกให้ภูเขาเข้ามาภูเขาใหญ่หาขยับเขยื้อนไม่ มอฮันมิกเต๋อจึงตรัสว่าภูเขาไม่เข้ามาเราได้แต่เดินเข้าไปนิทานเรื่องนี้บอกต่อพวกเราว่าเมื่อไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม ก็ต้องเปลี่ยนแปลงพวกเราเองไม่ว่าให้ภูเขาเข้ามาหรือว่าเราเดินเข้าไปผลยังคงเป็นเช่นเดียวกัน ยามนั้นปรากฏขันทีน้อยผู้หนึ่งถลันเข้ามากล่าวเสียงเล็กเสียงน้อยว่าทูลฝ่าบาทหยางหลิงโหมปิงขอเข้าเฝ้า เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงอุทานดังอาตรัสว่า พวกมันมาแล้วพลางก็ขยับพระวรกายลุกขึ้นประทับนั่งรับสั่งต่อชายชรานั้นว่าท่านล่าถอยไปก่อนชายชรานั้นลุกขึ้นแสดงความเคารพล่าถอยไปอย่างเงียบงัน ต่อจากนั้นหยางหลิงเดินเข้าประตูมาเจิ้งเต๋อฮ่องเต้จึงตรัสว่าหลายวันนี้หน่วยกรมรายงานว่าเส้นทางราชการของท่านสะดวกราบรื่นชาวบ้านร้านตลาดก็อิจฉาเลื่อมใสแม้แต่ข้ายังเห็นว่าท่านโชคดียิ่งหยางหลิงยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าฝ่าบาทกล่าวเช่นนี้เฉินก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีจริงๆความโชคดีของเฉินได้รับการพระราชทานจากฮ่องเต้ผู้ล่วงลับกับฝ่าบาทองค์ปัจจุบันอย่างนั้นฝ่าบาทสมควรเป็นพระผู้เป็นเจ้าที่อยู่สูงสุดแล้วเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงสดับจนสมนัตยินดียิ่งตรัสว่าข้าเพิ่งได้อาหงตั้งชื่ออิสลามให้กับข้าเรียกว่าซาจีอาวลาน ท่านจะได้เห็นว่าระคายหูแท้จริงมีความหมายเป็นมงคลทราบหรือไม่ว่าแปลว่าอะไรโหมปิงที่ตามหลังหยางหลิงเข้ามาฉวยโอกาสคุกเข่าลงกล่าวว่า เฉินโหมปิงกล่าวคำนับฝ่าบาท หยางหลิงค่อย ฉุกคิดได้ว่ายังไม่ได้ถวายบังคมจึงรีบคุกเข่าลงเจิ้งเต๋อฮ่องเต้รับสั่งว่าเมื่อมาถึงห้องเสือดาวไม่มีพิธีรีตองมากมาย ล้วนลุกขึ้นเถอะ พลางก็เสด็จมาประทับนั่งที่หน้าโต๊ะทอดพระเนตรหมอปิงแวบหนึ่งตรัสขึ้นว่า หมอปิงซึ่งเป็นขุนนางแซ่หมูมาพบข้ามีเรื่องอันใดหมอปิงกราบทูลว่าฝ่าบาทคำให้การของจุ้ยเฉินขุนนางที่กระทำความผิดไต้เซียนได้อาจไต้เซียนได้ตรวจทานแล้วเสร็จเนื่องจากฝ่าบาทเมื่อยังห้องเสือดาวเฉินจึงส่งมาด้วยตัวเอง เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงพระสวนออกมาแล้วตรัสว่า ไต้เซียนคนปากมากนั้นถูกไล่กลับบ้านไปแต่แรกคำให้การมีอันใดน่าสนใจ วางไว้ที่ด้านข้างเถอะพลางก็หยิบหนังสือกราบทูลฉบับหนึ่งกวักพระหัตถ์ต่อหยางหลิงรับสั่งว่าหยางชิงเข้ามาหนังสือกราบทูลฉบับนี้น่าสนใจยิ่งข้าอ่านแล้วหัวร่อไม่หยุด หยางหลิงเกิดความสงสัยอยากรู้อยู่บ้างจึงเดินเข้าไปอ่านดูที่แท้เป็นคนที่มีชื่อเสียงมณฑลซานซีเข้าชื่อกราบทูลเนื่องจากหนิงอ๋องประพฤติเหลวไหลถูกถอดออกจากยศศักดิ์ให้บุตรชายจูเฉินเฮ่าขึ้นเป็นอ๋องสืบแทนตอนนี้ท่านอ๋องผู้เฒ่าเก็บตัวอยู่กับเย่าหลายปี ก็เสียชีวิตเหล่าปัญญาชนจึงทำหนังสือกราบทูลว่าหนิงอ๋ององค์ปัจจุบันกตัญญูรู้คุณขอฮ่องเต้ประกาศสดุดียกให้เป็นผู้ซื่อสัตย์กตัญญูหยางหลิงอ่านดูอยู่ครึ่งค่อนวันไม่เห็นมีอันใดน่าหัวเราะจึงกล่าวเฉินโง่เขลาเบาปัญญาดูไม่ออกว่ามีอันใดน่าหัวเราะ มันพอกล่าวเช่นนี้กูต้ายงที่ด้านข้างก็หัวเราะคิกออกมากล่าวขึ้นว่า ใต้เท้าหยางหนิงอ๋องเป็นเชื้อพระวงศ์ใหญ่ต้องให้ราษฎรเชิดชูอีกประการราชสำนักสดุดีราษฎรที่มีจริยะความประพฤติดีงาม เพื่อรองรับผู้ที่มีความสามารถให้เข้ามาช่วยราชการหนิงอ๋องสืบบรรดาศักดิ์ชั่วลูกชั่วหลานกลับแก่งแย่งช่วงชิงชื่อเสียงกับบัณฑิตซิ่วไฉ ฝ่าบาทจึงรู้สึกน่าหัวร่อ หยางหลิงค่อยเข้าใจจากนั้นฉุกใจคิดนึกหาวิธีกระตุ้นเตือนฮ่องเต้ได้จึงแซงเป็นกล่าวอย่างไม่คิดว่าละอายละอายนักฝ่าบาทให้เฉินอ่านดูหนังสือกราบทูลเฉินเข้าใจว่าใช้ถ้อยคำไม่ถูกต้องกลับลืมครุ่นคิดไปนั่นก็ใช่แล้วหากว่าราษฎรมีจริยะความประพฤติดีงาม ราชสำนักจะแต่งตั้งให้เป็นขุนนางหากขุนนางประพฤติดีเด่นได้รับการแซ่สองจากราษฎรฝ่าบาทจะเลื่อนตำแหน่งให้หนิงอ๋องแหย่สืบทอดบรรดาศักดิ์ยังเรียกร้องให้สดุดีอันใดแสดงว่าคิดเข้าร่วมวงสนุกสนานฝ่าบาทจึงรู้สึกหน้าหัวร่อเจิ้งเต๋อฮ่องเต้เงยพระพักมายังหยางหลิงพบว่าหยางหลิงยิ้มแย้มแจ่มใสคล้ายเป็นคำกล่าวโดยไม่ตั้งใจจึงแย้มพระโอษฐ์พลางตรัสว่านับแต่ข้าสืบราชสมบัติในอ๋องทั้งหลายนับพระอาหนิงอ๋องถูกใจข้าที่สุดแต่ว่าเทศกาลงานใดล้วนส่งของขวัญมาโดยไม่ขาดสายคาดว่าพระอาร้องขอฉายาซื่อสัตย์กตัญญูเป็นเรื่องเท็จแท้จริงแล้วต้องขอให้ข้าหยิบยื่นประโยชน์ให้แต่ว่า พระอาครองแคว้นซานซีสืบบรรดาศักดิ์ท่านอ๋องทุกรุ่นข้ายังจะให้อะไรมันได้หยางหลิงสั่นศีรษะทอดถอนใจ ฮ่องเต้พระชนยังเยาว์ ผู้ใดดีต่อพระองค์พระองค์ก็ดีต่อผู้นั้น ดีที่ตนเองไม่ได้เปิดโปงว่าหนิงอ๋องคิดนอกลู่นอกทางไม่เช่นนั้นฮ่องเต้คงไม่ยอมเชื่อข่าวคราวรั่วไหลออกไป รังแต่สร้างความประวัติแก่อ๋องทั้งหลายเข้าใจว่าตนเองเลียนแบบขุนนางหวงเติงยุยงให้เจี้ยนเหวินฮ่องเต้ ลดอำนาจอ๋องผู้ครองแคว้น เท่ากับชักนำเพศภัยใส่ตัวนึกถึงตอนนี้รู้สึกกลางหลังเย็นวาบอยู่บ้างหมูปิงกลับเห็นเป็นโอกาสกราบทูลข่าวที่ตนเองสืบทราบได้จึงสืบเท้าออกไปกล่าวขึ้นว่าฝ่าบาทเฉินดูแลกรมความมั่นคงแผ่นดินสืบทราบข่าวบางประการ คิดกราบทูลฝ่าบาทจากนั้นเปิดโปงเรื่องที่หลิวจินจัดซื้อวัตถุสิ่งของสำหรับห้องเสือดาวหุบเงินเข้าพกเข้าห่อตัวเองยังมีหนิงอ๋องส่งขุนนางเหลียงอันหอบเงินมายังนครหลวงติดสินบนเหล่าขุนนางโดยเฉพาะหลิวจินให้ช่วยฟื้นฟูฐานที่มั่นทั้งสามออกไปเจิงเต๋อฮ่องเต้พอสดับจนจบค่อยตรัสว่าที่แท้เป็นเช่นนี้โจรร้ายที่ซานซีกับเหิมเกิมถึงเพียงนี้แม้แต่หนิงอ๋องยังเผชิญการคุกคามหยางชิงหากข้าอนุญาตให้หนิงอ๋องฟื้นฟูฐานที่มั่นทั้งสามท่านเห็นเป็นอย่างไรหมอปิงพอฟังบังเกิดความผิดหวังพร้อมกันนั้นนึกเลื่อมใสในหยางหลิงคาดการได้แม่นยำฮ่องเต้มิเพียงไม่ฉุกพระทัยว่าพฤติการของหลิวจินเป็นภัยต่อราชสำนักยังทรงเห็นใจหนิงอ๋องเตรียมอนุญาตตามที่ทูลขอ หยางหลิงก็ใจหายวาบกล่าวขึ้นว่าฝ่าบาทโจรร้ายกำเริบเสิบสานไม่เพียงคุกคามต่อวังเจ้าหนิงอ๋องหากฟื้นฟูฐานที่มั่นทั้งสามก็เพียงคุ้มครองวังเจ้าหนิงอ๋องราษฎรอื่นจะทำอย่างไรเฉินเห็นว่ามีสู้มีพระบัญชาให้ท้องถิ่นเจียงซีเร่งปราบโจรผู้ร้ายอย่างนั้นวังเจ้าหนิงอ๋องกับราษฎรจะได้รับความคุ้มครองทั้งหมดเจิ้งเต๋อฮ่องเต้พอสดับเช่นนั้นจึงตรัสว่า อย่างนั้นเรื่องฟื้นฟูฐานที่มั่นชะลอไว้ก่อนหยางชิงเรื่องของท่านเตรียมการถึงขั้นใดแล้วหยางหลิงเห็นว่าตอนนี้หมอปิงแม้เป็นพวกเดียวกันจะอย่างไรไม่ได้เข้าร่วมจึงไม่บอกกล่าวตรงๆเพียงกล่าวว่าฝ่าบาทตอนนี้ทุกประการพร้อมสรรพเพียงขาดลมตะวันตก เฉินส่งคนไปยังแดนเจียงหนันคาดว่าอีกไม่กี่วันจะมีข่าวมาถึงเมื่อข่าวคราวมาถึงนครหลวงก็จะเคลื่อนไหว เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงยินดียิ่งตรัสว่าเช่นนี้เป็นว่าสองวันนี้มีเวลาว่างแล้วพรุ่งนี้ฮองเฮาจะประกอบพิธีเลี้ยงตัวไหม ท่านนำแม่นางถังมาร่วมพิธีต่อจากนั้นข้าจะนำพวกท่านไปยังเขตจีโจ ตอนนี้อากาศยังเย็นอยู่บ้างพวกเราไปเที่ยวที่ทานทางเฉวียนสักคลา หยางหลิงรับพระราชกระแสยามนั้นจีวีกับซิวหัวพากันมาเข้าเฝ้าฮ่องเต้หมอปิงจึงฉวยโอกาสทูลลาออกไปหยางหลิงเคยส่งคนจับตาดูเจียเม่ย พี่สาวน้องสาวคู่นี้แต่ไม่พบความผิดปกติเห็นพวกนางอยู่ปฏิบัติฮ่องเต้เป็นเวลานานหาได้คิดร้ายต่อเจ้าชีวิตไม่จึงเข้าใจว่าหนิงอ๋องถวายตัวสาวงามทั้งสอง เพียงเพื่อประจบเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ ค่อยคลายความสงสัยยามนี้เห็นพวกนางเข้ามาก็คิดถวายบังคมทูลลาจากนั้นหยางหลิงนึกถึงเรื่องที่รับปากองค์หญิงหยงฟุจึงกล่าวราวกับไม่ได้ตั้งใจว่าฝ่าบาทเสด็จเขตจีโจระยะทางไปกลับไม่ไกลนักเมื่อตอนเฉินเข้าวังไปเฝ้าฮองเฮา จางกงจู กับยงฉุนกงจูบอกว่าอิจฉาเลื่อมใสว่าฝ่าบาทออกนอกวังฝ่าบาทเมื่อเสด็จไปยังเขตจีโจไม่ทราบอนุญาตกงจูทั้งสองร่วมทางหรือไม่เจียหวี่ผิวขาวราวหิมะใบหน้ารูปแตงขนคิ้วเรียวโค้งทั้งสวมเสื้อนวมแพรม่วงใส่กระโปรงแพรขาวทับเสื้อกั๊กสีชมพูสวมรองเท้ารูปคันธนูสีเหลืองอ่อนจึงน่ารักยิ่งนางเข้าใจว่าเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ต้องทรงอนุญาตมิคาดเจิ้งเต๋อฮ่องเต้โบกพระหัตถ์รับสั่งว่าครั้งนี้พวกเจ้าไปไม่ได้จากนั้นรับสั่งต่อหยางหลิงว่า หลังจากเสร็จพิธีเลี้ยงตัวไหมข้าจะให้ต้ายงตามตัววี่เมยพระคณิษฐาทั้งสองส่วนท่านนำแม่นางถังร่วมทางพวกเราไปยังเขตจีโจด้วยกันเจียหวี่เห็นฮ่องเต้ไม่อนุญาตต้องเชิดปากน้อยๆขึ้นซิวหัวมีนิสัยหนักแน่นเยือกเย็นจึงเข้ามากุมมือเจียหวี่ บีบมือนางคราหนึ่งกล่าวว่าไม่จือน้องสาวอย่าได้ถือดีว่าตนเป็นที่โปรดปรานฝ่าบาทชักชวนใต้เท้าหยางร่วมทางไม่แน่ว่ามีเรื่องสำคัญใด พลางก็กวาดตาคู่งามผ่านพระพักตร์เจิ้งเต๋อฮ่องเต้แฝงความหมายตัดพ้อตำหนิเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงเวทนาขึ้นมาทรงจุดแขนของนางฉวยโอกาสโอบเอวของนางไว้สิวหัวอุทานเสียงเจ้ยแจ้วทิ้งตะโพกลงบนพระอุรุต้นขาของพระองค์ปากอุทานว่าฝ่าบาทใต้เท้าหยางยังอยู่หยางหลิงส่งเสียงกระแอมกล่าวคำทูลลาล่าถอยออกจากประตูห้องไปสิวหัวดิ้นรนจากพระอุรุของเจ้าเต๋อฮ่องเต้จัดแจงเสื้อผ้าพลางครุ่นคิดแม่นางถังแม่นางถังผู้นี้เป็นใครฝ่าบาทรู้จักเมื่อใดฝ่าบาทคล้ายลุ่มหลงต่อนางยิ่งเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทอดพระเนตรพบว่าซิวหัวหยีตามองดูเงาหลังของหยางหลิงจึงแซงเป็นกลิ้วอยู่บ้างตรัสว่า เมื่อมองหยางซื่อตูหมายความว่าอย่างไร ต้องการให้ข้ายกเจ้าให้กับหยางชิงหรือไม่ ซิวหัวค่อยทราบว่าฮ่องเต้เข้าพระทัยผิดทรงหึงหวงขึ้นมาจึงรีบหมุนตัวแอบอิงกับพระอุระเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ใช้ใบหน้าเสียดสีกับพระปรางของพระองค์ ออดอ้อนว่า ในใจซิวหัวมีแต่ฝ่าบาท หากว่าฝ่าบาทหักใจยกซิวหัวให้แก่ผู้คนผู้อื่นขอตายดีกว่าพลางคว้าพระหัตถ์ของเจิ้งเต๋อฮ่องเต้สอดไปในแขนเสื้อกั๊กสีชมพูพระพักตร์ข้างนั้น ฉวยโอกาสเลิกปกเสื้อล้วงลึกเข้าไปเกาะกุมปทุมถันอันเต่งตึงสิวหัวส่งเสียงคลางคำหนึ่งยกสองมือโอบพระศอของเจิ้งเต๋อฮ่องเต้กระซิบถามว่าฝ่าบาทแม่นางถังที่พระองค์เอ่ยถึงเป็นใคร ถังอี้เซียนยกมือเท้าคางนั่งอยู่ที่ขอบสระมองดูน้ำในสระที่ละลายแล้วหยางเหลียงพอลดเลี้ยวมุมระเบียงมาเห็นเช่นนั้นอดหัวร่อมิได้กล่าวว่าเซียนเอ๋อไฉนนั่งอยู่คนเดียวอากาศยังไม่อุ่นขึ้นระวังจะถูกความเย็นแทรกซึมถังอี้เซียนเหลียวหน้ามาเห็นเป็นมันก็กระโดดปราดขึ้นมาคล้องแขนมันไว้เชิดปากน้อยๆแล้วกล่าวว่ายังไม่ใช่เหวินซินเจียเจีย ใช้เข็มเงินแทงใส่เล่มแล้วเล่มเล่าถึงแม้ไม่เจ็บแต่สร้างความหวาดกลัวแก่ผู้คนกลัวว่านางพลั้งมือทิ่มแทงเข้าข้าพเจ้าจะกลายเป็นตัวโง่งม หยางหลิงตีมือนางเบาๆกล่าวเสียงนุ่มนวลว่าเซียนเอ๋อท่านจำความไม่ได้เท่ากับตกหล่นความทรงจำอันล้ำค่าไปใหญ่ไม่ใช่เป็นความเสียใจของเราด้วยต่อให้ทิ่มแทงจนกลายเป็นตัวโง่งมแต่งไม่ออกเกอพี่ชายจะชุบเลี้ยงท่านไปชั่วชีวิตถังอี้เซียนเหลือกตาขึ้นแล้วกล่าวว่าผู้อื่นจึงไม่ต้องการหากกลายเป็นตัวโง่งมน้ำลายไหลย้อยออกทางมุมปาก หยางหลิงหัวร่อออกมากล่าวว่า <laughs> เหวินซินมั่นใจในวิชาแพทย์ของนางอย่าให้นางได้ยินคำพูดนี้หาไม่จะให้ท่านรับความเจ็บปวดดู ใช่แล้วกลับไปจัดเสื้อผ้าพรุ่งนี้ฮองเฮาประกอบพิธีเลี้ยงตัวไหมภรรยาของขุนนางชั้นที่สี่ธิดาที่ยังเป็นโสดในนครหลวงล้วนเข้าร่วมหลังจากนั้นเราจะไปยังเขตจีโจคิดนำท่านไปด้วยถังอี้เซียนกล่าวด้วยความยินดีว่าวิเศษแท้เศร้าจือพี่สะใภ้ทั้งหลายไปด้วยหรือไม่หยางหลิงแซงเป็นดูว่า เหลวไหลโย่เหนียงตั้งครรภ์ไหนเลยให้นางรับความกระทบกระเทือนได้ ถังอี้เซียนกล่าวขึ้นว่าโย่เหนียงเศร้าจือไปไม่ได้อย่างนั้นเสวี่ยเอ๋อกับอี้เอ๋อเล่าหยางหลิงทอดถอนใจแล้วกล่าวว่าโย่เหนียงไปไม่ได้เรานำเสวี่ยเอ๋อกับอี้เอ๋อไปนางจะมีความรู้สึกอย่างไร ถังอี้เซียนกล่าวว่าตอนอยู่ในวังเจ้าไต้อ๋องอ๋องแหย่ท่านอ๋องมีอนุภรรยา ยี่สิบสามนางแต่ไต้อ๋องแหย่ไม่เคยนึกถึงข้อนี้มันคิดชมชอบผู้ใดก็ชอบชมชอบผู้นั้นไหนเลยใส่ใจผู้ใดเศร้าเสียใจผู้ใดลำบากใจนางชไม้มองหยางหลิงยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าฟังว่าข้าพเจ้ายังมีเศร้าจือคนหนึ่งอยู่ที่เมืองจินหลิงเหวินซินเจียเจียก็รักชอบท่าน ฟังว่าตอนนี้เปียวเกอติดพันยอดหญิงคณิกาในนครหลวงนาง สร้างความขุ่นเคืองแก่เหวินซินเจียเจียยังคงไปปลอบโยนนางเถอะนางกระโดดโลดเต้นออกไปแต่แล้วหยุดเท้าลงกล่าวด้วยสีหน้าเอียงอายอยู่บ้างว่าพรุ่งนี้ท่านไปยังเขตจีโจ ต้องนำองครักษ์ติดตามหรือไม่หยางหลิงงงงันวูบจากนั้นค่อยได้คิดดวงตาปรากฏรอยยิ้มขึ้นกล่าวว่าย่อมต้องนำองครักษ์ติดตามไปถังอี้เซียนขบริมฝีปากแล้วกล่าวว่าอย่างนั้นเสี่ยวหวงเป็นทหารคนสนิทของท่าน ใช่ติดตามไปหรือไม่ รอยยิ้มในดวงตาหยางหลิงยิ่งเจิดจ้ากว่าเดิมปากก็กล่าวว่า หวงเซี่ยวเว่ย ความจริงเป็นราชองครักษ์วังหลวงหาใช่คนสนิทของเราไม่ถังอี้เซียนบังเกิดความผิดหวังอยู่บ้างหยางหลิงยิ้มออกมาพลางก็กล่าวอีกว่าแต่ว่าการไปยังเขตจีโจของเราเป็นการตามเสด็จคาดว่าหวงเซี่ยวเว่ยนั้นต้องร่วมทางด้วย เป็นไรท่านต้องการพบมัน ถังอี้เซียนหน้าแดงวูบแล้วกล่าวว่าตอนอยู่ที่เมืองต้าถงมันอวดโอต่อข้าพเจ้าจะแต่งบทเพลงสังสังหารชายแดนข้าพเจ้าต้องการดูว่ามันมีความคืบหน้าอย่างไรหยางหลิงฝืนหัวเราะตอนนี้ฮ่องเต้กำลังใส่ม้าเชือดไก่บทเพลงสังหารชายแดนอยู่ระหว่างการตั้งเขาดูท่าทียาโถนี้มีความรู้สึกที่ดีต่อฮ่องเต้อยู่บ้างเพียงไม่ทราบว่านางพอล่วงรู้ฐานะที่แท้จริงของฮ่องเต้จะมีมุมมองอย่างไรนี่ยังคงเดินพลางคิดอ่านพลางเธอ